สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีดูเหรียญทอทหารหลวงปู่ดูลย์ อตุโลครับวัดบูรพารามนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับผม จัดสร้างถวายโดยกองทัพบกครับ เพื่อแจกจ่ายให้แก่ทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับตามแนวชายแดนครับผม จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงครับประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดตำหนิกันเลยครับ ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ อย่างแรกครับดูความคมชัดเลยครับตัวหนังสือเด้งคมชัดมาก นะครับตัวสีเด้งคมชัดมากเลยครับ นะครับ หน้าตาหลวงปู่ครับผม เส้นจีวรครับ อยู่ตรงห่วงครับ ในห่วงครับมีสองชั้นครับข้างในครับ กงจักรครับผม ตัวนี้จะมี กงจักรเครื่องครับกงจักรเต็มครับ จับเคลื่อนจักรเต็ม ครับผม มีกงจักรเครื่องกับกงจักร เต็มครับ เป็นทอทหารหลวงปู่ดูลย์ อตุโลครับผม ดูขอบข้างครับ นี่ครับขอบข้าง เดี๋ยวมาจุดใจเงินครับ จุดใจเงินครับพลิกมาครับแบบนี้ครับ ดูติ่งตรงนี้ครับขั้นแรก ติ่งขอบตัดครับพลิกเหรียญมาแบบนี้ครับปึ๊บ ดูติ่งนี้ครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับติงนี่ครับขอบตัด ผมชี้ให้ดูครับเนี่ย กล้องไม่โฟกัสครับผม ดูตรงนี้ง่ายกว่าครับดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงคำว่าพระครับ มันจะมีรอยแฉลบยุบลงไปครับตรงคำว่าพระ กล้องไม่โฟกัสเลยครับแป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงครับ นี่ครับตรงคำว่าพระครับ มันจะมีรอยแฉลบลงไปครับ เห็นไหมครับคำว่าสระอาครับจะมีรอยแฉลบลงไปขอบนี้ครับ นี่ครับจำเพียงพระอาจารย์ครับแฉลบลงไปยุบลงไปครับลึกๆ นี่ครับจุดจ่ายเงินตรงนี้ครับ นี่ครับมีติ่ง ติ่งเล็กเล็ก ขีดหนึ่งครับตรงคำว่าพระครับนี่ครับ ติ่งนี้ครับจุดจ่ายเงินครับ ครับก็ประมาณนี้ครับกล้องไม่โฟกัสครับต้องขออภัยพี่ด้วย นี่คือเหรียญทอทหารหลวงปู่ดูลย์อตุโลครับจะสร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับจะสร้างถวายโดยกองทัพบกนะครับผมเพื่อแจกจ่ายทหารตามแนวชายแดนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกราบลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องช้างเมืองสุรินทร์นะครับผม ช่อง YouTube นะครับ ฝากพี่ๆด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องกราบสวัสดี ครับขอบคุณครับผม